สมาธิ เป็นสิ่งที่มีความจำเป็น สำหรับชีวิตของมนุษย์ทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นนักบวช หรือเป็นฆราวาส ที่ว่ามีความจำเป็นก็เพราะว่า ชีวิตประจำวันของเรา ตั้งแต่ตื่นนอน จนกระทั่งเข้านอน ใจของเรานั้น เกี่ยวพันอยู่กับการทำสมาธิโดยตลอด แต่ว่าเป็นสมาธิแบบอ่อนๆในระดับผิวเผิน เราจะสังเกตได้ว่า ในทุกๆกิจกรรม เราต้องอาศัยสมาธิ ถ้าในช่วงไหนใจเราปลอดโปร่งแจ่มใส ใจเรานิ่ง จะรู้สึกว่าใจเราน่ะมีพลัง สติกับปัญญาก็จะเกิดขึ้นในตอนช่วงนั้น ทำให้เราน่ะสามารถเอาชนะอุปสรรค และปัญหาต่างๆได้ อย่างง่ายดาย แต่สมาธิในระดับที่ลึกลงไปกว่านั้น เป็นสมาธิที่เกิดจาก การฝึกใจให้หยุดนิ่ง ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งเป็นบ่อเกิดแห่งสติปัญญาอันบริสุทธิ์ แล้วก็จะทำให้เรานะรู้แจ้งเห็นแจ้งเกี่ยวกับชีวิตของตัวเรา ดังนั้น ชีวิตจะขาดสมาธิไม่ได้ เพราะสมาธิ ทำให้ชีวิตของเรานะสมบูรณ์ขึ้นนะจ๊ะ มีพุทธวจนะที่ปรากฏในขุททกนิกายธรรมบทว่า ปุเพวะสันนิวาเสนะ ปัจจุปันนหิเตนวา เอวันตังจายเตเปมัง อุปรังวะยโถทะเก ความรักนั้นย่อมเกิดด้วยเหตุสองประการ อย่างนี้คือ ด้วยการอยู่ร่วมกันในกาลก่อน และด้วยการเกื้อกูลกันในปัจจุบัน เหมือนดอกอุบลเกิดในน้ำ เพราะอาศัยเปลือกตมและน้ำฉะนั้น ในชีวิตของการครองเรือนนั้นน่ะ ถ้าหากสามีภรรยา ไม่รู้จักสงเคราะห์ซึ่งกันและกัน ไม่มีความเข้าอกเข้าใจที่ดีต่อกัน นอกจากจะไม่มีความอบอุ่นในครอบครัวแล้วเนี่ย บางที อาจก่อให้เกิดการกระทบกระทั่งกัน จนถึงขนาดที่ต้องหย่าร้างกันไป ดังนั้นในการใช้ชีวิตคู่ ที่จะให้อยู่ร่วมกันได้ อย่างมีความสุข และสามารถประคับประคองกันไปได้จนตลอดรอดฝั่ง เป็นคู่บุญคู่บารมี ที่จะคอยช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้กันและกัน ไปสู่จุดหมายปลายทาง คือพระนิพพานนั้น นอกจากจะเคยสร้างบุญบารมีร่วมกันมาในกาลก่อนแล้ว ยังต้องอาศัยความช่วยเหลือเกื้อกูลกันในปัจจุบันเป็นหัวใจสำคัญอีกด้วย ซึ่งวันนี้ หลวงพ่อก็จะได้นำธรรมะเกี่ยวกับการอยู่ร่วมกันของสามีภรรยา ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสสอน แก่อุบาสิกาท่านหนึ่ง มาเล่าให้ได้รับฟังกันนะจ๊ะ เรื่องก็มีอยู่ว่า ในสมัยพุทธกาล ขณะที่พระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ ประทับอยู่ที่เพสกราวัน ในแคว้นภัคคะ นางนุกลมาตาคหปตนี และท่านนกุลปิตาคหบดี สองสามีภรรยา ไม่ได้ทราบข่าวอันเป็นมงคลว่า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงเสด็จมายังเมืองตน จึงถือโอกาสชักชวนกันไปเพื่อเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา เมื่อไปถึงสถานที่เสด็จประทับ เพียงครั้งแรกที่ได้เห็นพระตถาคตเจ้าเท่านั้น ด้วยบุญในอดีต ที่เคยเกิดเป็นญาติกันมาหลายภพหลายชาติ ทำให้ความทรงจำในอดีตย้อนกลับคืนมา ทั้งสอง จึงสามารถระลึกได้ว่า พระทศพล เคยเกิดเป็นบุตรของตนมา500 ชาติ และได้เคยเกิดเป็นหมู่ญาติกันอีก หลายร้อยชาติ จึงทำให้มีความรักความผูกพัน ในพระพุทธองค์เสมือนบุตรอันเป็นที่รักยิ่ง และก็เกิดปีติปราโมทย์ใจ จนไม่สามารถ ดำรงสติของตนเอาไว้ได้ เข้าใจว่าพระพุทธเจ้านะ เป็นบุตรของตนจริงๆนางนกุลมาตาคหปตนี หมอบลงแทบบาทยุคน ของพระบรมศาสดา แล้วกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์ทรงทอดทิ้งมารดาบิดาไว้ ตลอดกาลนานถึงเพียงนี้แล้วจะทรงเสด็จไปณที่ไหนอีกพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงพระดุษณียภาพ ทรงรอคอยเวลา เพื่อให้สองสามีภรรยา มีจิตคลายจากความรัก ความผูกพันที่ติดมาข้ามภพข้ามชาติ เมื่อพระองค์ทรงทราบอัธยาศัย ของทั้งสองสามีภรรยานั้นว่า จิตเริ่มคลายจากความยึดมั่นถือมั่นในพระองค์แล้ว มีจิตสงบนิ่งเยือกเย็นอยู่ภายใน มีใจเป็นกลางกลาง เบาสบาย นุ่มนวล ควรในการบรรลุธรรมาภิสมัยแล้ว พระองค์ก็ทรงแสดงธรรมโปรดด้วยพระมหากรุณาธิคุณ ในเวลาจบพระธรรมเทศนา ทั้งสองสามีภรรยา ก็ได้เข้าถึงกายธรรมพระโสดาบัน เป็นพระโสดาบันบุคคล เป็นพระอริยบุคคลผู้เที่ยงแท้ แน่นอนต่อการบรรลุมรรคผลนิพพาน ต่อมานางนกุลมาตา ได้หาโอกาสเข้าไปเฝ้าพระบรมศาสดา เพื่อฟังธรรมอยู่เสมอเสมอ มีอยู่วันหนึ่ง เมื่อนางได้ถวายบังคมแล้วนั่งลง เพื่อฟังธรรมจากพระพุทธองค์ พระองค์ทรงเห็นว่า นางน่ะเป็นหญิงสะใภ้ในตระกูลสามี ต้องรู้จักการประพฤติ ปฏิบัติตนให้เหมาะสม กับการเป็นหญิงสะใภ้ที่ดี จึงตรัสกับนางว่า ดูก่อนนกุลมาตา สตรีในโลกนี้ ที่มารดาบิดามุ่งหวังประโยชน์แก่เธอ แสวงหาความเกื้อกูลอนุเคราะห์เอ็นดู เมื่อยกเธอให้แก่ชายผู้เป็นสามีแล้ว หญิงนั้นพึงประพฤติปฏิบัติดังนี้คือ เธอต้องตื่นก่อนนอนที่หลัง คอยปรนนิบัติรับใช้สามี ประพฤติตนให้เป็นที่รักใคร่ เป็นที่ถูกใจของสามี กล่าวแต่ถ้อยคำอันเป็นที่รัก ชนเหล่าใดเป็นที่เคารพรักนับถือของสามี ได้แก่มารดาบิดา หรือสมณพราหมณ์เป็นต้น เธอจงสักการะเคารพ นับถือบูชาชนเหล่านั้น และต้อนรับท่านเหล่านั้นผู้มาถึงแล้ว โดยการปูลาดอาสนะ และเตรียมน้ำดื่มให้เหมาะสม การงานใด เป็นการงานในบ้านของสามี เช่นการทำผ้าขนสัตว์และผ้าฝ้าย เธอต้องเป็นคนขยัน ไม่เกียจคร้านในการงานนั้นๆประกอบด้วยสติปัญญาและความสามารถ ใช้วิธีการที่เหมาะสมกับการงานนั้น สามารถจัดทำให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี เธอย่อมรู้อาการคนภายในครอบครัวว่า ใครเจ็บไข้ได้ป่วยอะไร ดีขึ้น หรือทรุดหนักลง ต้องคอยปฏิบัติดูแล ช่วยเหลือเอาใจใส่ แบ่งปันของกินและของใช้ให้แก่กันและกัน ตามสมควรแก่โอกาส สิ่งใดที่สามีหามาได้ จะเป็นทรัพย์สินเงินทอง ข้าวของต่างๆก็ต้องดูแลรักษา คุ้มครองสิ่งนั้นไว้ให้ดี และต้องไม่เป็นนักเล่นการพนัน ไม่เป็นคนชอบขโมย ไม่เป็นนักดื่มสุรา ไม่ผลาญทรัพย์นั้นให้พินาศไป เธอจงเป็นอุบาสิกาพูดถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ ว่าเป็นสรณะ เธอต้องเป็นผู้มีศีล งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ งดเว้นจากการลักทรัพย์ของผู้อื่น งดเว้นจากการประพฤติผิดต่อบุตรและสามีของผู้อื่น งดเว้นจากการพูดเท็จ และงดเว้นจากการดื่มน้ำเมา และเสพของมึนเมา อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท เป็นผู้มีการบริจาคทาน มีใจปราศจากมลทินคือความตระหนี่ อยู่ครองเรือน มีจาคะอันปล่อยแล้ว มีฝ่ามือทั้งสองที่ล้างแล้ว เพื่อเตรียมให้ทาน ยินดีในการเสียสละ เป็นผู้ควรแก่การขอ ยินดีในการจำแนกแจกจ่ายทาน ดูก่อนนางนกุลมาตา สตรีผู้ประกอบไปด้วยธรรมะเหล่านี้ เมื่อตายไป ย่อมได้เข้าถึงความเป็นสหายของเทวดา เหล่ามนาปกายิกา คือเทวดาผู้เป็นที่รัก เป็นที่ชอบใจของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย สตรีผู้มีความรอบรู้ ย่อมไม่ดูหมิ่นสามี ผู้ขยันหมั่นเพียรอยู่เป็นนิจ เลี้ยงดูตนอยู่ทุกเมื่อให้สมความปรารถนาทั้งปวง ย่อมไม่ยังสามีให้ขุ่นเคือง ด้วยถ้อยคำแสดงความหึงหวง และย่อมบูชาผู้เป็นที่เคารพทั้งปวงของสามี เป็นผู้ขยันไม่เกียจคร้าน สงเคราะห์คนข้างเคียงของสามี ประพฤติตน เป็นที่พอใจของสามี รักษาทรัพย์ที่สามีหามาได้ นารีใดประพฤติตามความชอบใจของสามีอย่างนี้ นารีนั้น ย่อมเข้าถึงความเป็นเทวดา เหล่ามนาปกายิกา จากเรื่องนี้ เราก็จะเห็นได้ว่าการใช้ชีวิตคู่ก็คือการมาสร้างบารมี ร่วมกันนั่นเอง โดยสายการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันเป็นพื้นฐาน และต้องรู้จักหน้าที่ของการเป็นภรรยา และสามีที่ดี มีศรัทธาเสมอกัน มีศีลเสมอกัน มีการบริจาคเสมอกัน และมีปัญญาเสมอกัน เมื่ออยู่ร่วมกัน ก็ต้องให้เกิดประโยชน์ใหญ่ทั้งสองฝ่าย ทั้งในภพนี้และภพหน้า และในทุกภพทุกชาติ อย่างนี้จึงจะถูกหลักวิชานะจ๊ะ เป็นคู่บุญคู่บารมี ที่จะคอยประคับประคองกัน ไปสู่จุดหมายปลายทาง คือที่สุดแห่งธรรม ดังนั้น ก็ให้รักสามัคคีกันเอาไว้ แล้วก็หมั่นทำใจให้หยุดนิ่ง ให้ใจใสๆ จะได้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน และจะได้เป็นครอบครัวสุขสันต์ ครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกายกันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรรณนามัยแข็งแรง ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย